เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจผ่านผิวหนังกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับตัวละครเจ้าซูเปอร์ไซยาโกจิต้าเองนะครับ ซึ่งผมก็มีเซนไคเจ็ดแล้วนะ เคยมีคนขอผมเนี่ยว่านานมากแล้วนะ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ทำเซนไคมาเลยนะ แล้วก็ดาวเพิ่งถึงด้วยเพิ่งอัพเพิ่งอะไรมานะครับ คือเหมือนหาอะไรมาเล่นแบบว่าบั่นทอนหัวใจนะครับ เพราะว่าแต้มแรงเริ่มสูงนะก็เลยหาวิธีลดแต้มแม่งเลยนะครับ ตัวละครนี้มีข้อดีตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมฮะ art สวยนั่นเองนะครับผมอ่าแต่ก่อนจะดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดติดตามผ่านช่องทางต่างๆกันให้ด้วยนะใน YouTube จะครบ ห้าร้อยอะ TikTok ก็พันกว่าๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะป่านเดี๋ยวมาดูความสามารถของพี่โกจิต้ากันเลยนะว่ามันจะเก่งหรือเปล่าในแบบนี้ ใน stat ของพี่แกก่อนแปลงร่างนี่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ พอแปลงขึ้นมาเลือดกับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาจึ๋มหนึ่งนะ ในส่วนของหมัดกับบาสนี่ผมขอข้ามไปเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีความสามารถเพิ่มเติมอะไรตรงนี้นะ ในส่วนของการ์ดฟ้านะครับผมเมื่อทำการกดเนี่ยก็จะแบบว่าพุ่งตัวเข้าไปนะพร้อม blast armor และถ้าโดนเนี่ยก็จะแบบว่าเพิ่ม damage ให้เราใน สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบห้า วินาทีด้วยนะครับ ในส่วนของการ์ดเขียวนะ เมื่อทำการกดเนี่ยมันจะเพิ่มพลังให้ตัวเองนะครับ ยิง blast แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ แล้วก็ค่า blast ลดลง สิบ เนี่ยเป็นเวลา สิบ วินาทีด้วยนะ มันถือว่าก็ไม่ได้มีประโยชน์มากนักนะครับ ในส่วนของ main นะครับก็คือแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่านั่นเอง แล้วก็เพิ่มกิขึ้นมา สี่สิบ แล้วก็ลดค่าการ์ดฟ้าลงเนี่ย ยี่สิบ นะ จะแปลงได้ต่อเมื่อผ่านไปแล้ว สิบ วินาทีนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Z Ability ธรรมดาก็จะบวกให้กับ tag Fusion Warrior นะครับผม โดยบวก damage blast ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์และการ blast ยี่สิบสอง พอเป็นไซเอ้ยพอเป็นเซนไค ability เนี่ยขั้นสุดท้ายนะ ก็จะบวกให้กับ tag ที่มีสีน้ำเงิน กับ tag สกามูบี้นะครับผม โดยเพิ่ม damage อย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็กันหมัด blast สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ก็มาในส่วน unique อันแรกกันเลยนะครับผม โดย damage ของการ์ดฟ้าของพี่แกเนี่ยจะขึ้นตามจำนวนเวลาที่พี่แกอยู่ในสนามนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านไป ห้า วิเนี่ยจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าผ่านไป แปด วินะครับ การ์ดฟ้าจะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ความสามารถพวกนี้จะถูกรีต่อเมื่อแปลงซุปไซย่าหรือว่าเปลี่ยนตัวนั่นเอง แล้วก็มาในส่วน unique ที่ สอง ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก็เมื่อโกจิต้าลงสนามมาก็จะ damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินาที แล้วก็ทุกครั้งที่ปัดหลบเนี่ยมันจะรีกีให้ตัวเอง สามสิบ นะ แค่แหละ ง่ายไหม แล้วก็มาในส่วน unique ที่ สาม นะครับผม ทุกครั้งที่เขาทำการกดหมัดหรือ blast เนี่ย ก็จะรีกีขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ค่า blast แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีนะจ๊ะ ก็มาในส่วน unique สุดท้ายแล้วนะ พี่แกก็จะรับ damage จาก powerful opponent เนี่ยเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เมื่อพี่แกลงสนามเนี่ยจะยิง blast แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วิ รับ damage เบาลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีนั่นเอง แล้วก็มาในส่วนของร่างซูเปอร์ไซย่ามันนะ มันจะมีความต่างให้ตรงเดียวนะครับ ก็คือ พอพี่แกกดการ์ดเขียวนะในร่างซูเปอร์ไซย่าเนี่ย การ์ดฟ้ามันจะโดนอัปเกรดไปด้วยนะครับ ทำให้พอเรากดการ์ดฟ้าเนี่ย ฝั่งนู้นสับตัวไม่ได้ สาม วิ แล้ว damage มันก็จะแรงขึ้นแบบว่าก็เยอะพอสมควรเลยนะสำหรับผมอะ แล้วก็การ์ดเขียวเนี่ยก็คือแบบว่าที่บอกเมื่อกี้เลยนะครับ ว่ามันจะบวกทำให้การ์ดฟ้าเนี่ยเก่งขึ้นนั่นเอง คือทำให้การ์ดฟ้ายิงแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ในส่วนของ main ร่างที่สองนะ ก็จะเรียกการ์ดฟ้าขึ้นมือหนึ่งใบรีเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รีกิ สามสิบ damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบ วินาทีด้วยนะ ใน unique ที่หนึ่งเนี่ย ส่วนของร่างซูเปอร์ไซย่าเนี่ยก็ต่างแค่นิดเดียวนะครับ คือรอบก่อนเนี่ยมันจะตันที่ แปด วิ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ก็กลายเป็น สิบสอง วิ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเลย ในส่วน unique ที่สองก็คือยิงแบบว่าคนที่ blast armor เข้ามาเนี่ยแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เข้าสนามมาก็ damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จำกัดเวลาแล้ว แล้วก็พอปัดหลบเนี่ยรีกี สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับรีเกหลบเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่ว่าใช้งานได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะความสามารถนี้ แล้วก็การ์ดที่ผมใส่เล่นในคลิปนี้คือสามใบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ unique สาม สี่เนี่ยมันซ้ำกับร่างธรรมดานะ เพราะงั้นผมก็ขอข้ามเลยแล้วกัน ก็มาในทีมแรกเลยนะ ความสามารถพี่แกแม่งก็เหมือนจะเยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะนักนะครับ แต่ตอนนี้เราก็มีผู้ติดตามแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วนะ จะครบ ห้าร้อย แล้ว เย้นะครับผม ใครไม่ติดตามใน YouTube ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะฮะ ติดตามใน TikTok แล้วอ่ะ ก็มาในเกมแรกนี่ผมก็ได้เปิดก่อนนะครับ ช่างเป็นบุญตาเหลือเกินนะครับที่เราได้เปิดก่อนนะ โดยผมก็หยิบโกจิต้าตัวนี้มาเป็นตัวแรกนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย พี่แกไม่มี cover change แล้วก็ไม่มีการ cover change ด้วยนะครับ เผื่อเรามีปัญหาตอนหลังเนี่ยจะได้สามารถแบบว่าพลิกเกมได้เอง อ่า แล้วผมก็ drop combo มาเลยนะครับผม เพราะเรามีการ์ดหมัดแล้วเอง อ่า แล้วก็ตีรู้สึกว่าจะตีแรงมากๆเลยนะ คือบางทีผมก็จะแอบสงสัยว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่แบบว่าเป็น bot หรือเปล่านะครับ คือบางทีเราก็ไม่ได้แพ้นะ แต่ว่าส่ง bot มาจังเลยนะ ไม่รู้แม่งทำไมครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นคลิปแบบว่าก่อนที่เจ้าโรเซเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดจะเข้ามานะครับ เพราะงั้นผมอาจจะไม่เจอ เอ้ย ไม่ใช่อาจจะนี่ คือผมจะไม่ได้เจอมันเลยอะนะ เดี๋ยวจะกำลังจะทำคลิป meta ล่าสุดแล้วนะครับ อันนี้เป็นคลิปก่อนที่โรเซมานะ เพราะงั้นไม่ต้องแปลกใจนะ ถ้าเกิดว่าไม่เจอมันเลย ยู ไอ มันก็ดองเดี้ยงไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม อ่า เราทำการกดหมัดเข้าสวนกระแสไปเลยนะฮะ แล้วผมก็มั่นใจว่าเขาไม่ใช่ bot แน่นอน เพราะเขา ping กันเองนะผม แม่งเอ้ย ตรงนี้ผมตั้งใจจะ drop combo ไปแล้วอะนะ แต่ด้วยความที่ผมบอกว่ามัน ping นั่นเองนะครับ ทำให้พอเรา drop เอ้ยเราลากไปแล้วเนี่ย แล้วผมก็กะเวลานะ ซึ่งกะเวลาในชีวิตจริงกับในเกมเนี่ย ความ ping มันก็จะแตกต่างกันนะครับ มันน่าหัวร้อนมากเลยนะ การที่เราเจอ ping กระทืบเราอย่างนี้นะฮะ มันแย่จริงเลยนะฮะ แล้วผมก็ปัดหลบไปได้นะ รีบทำ damage ใส่เขาก่อนเลยครับ มีการ cover change ด้วย ไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะ เราก็มีหมัดทุกใบเลยนะ โกอิต้าก็ทำให้เราไม่ได้เลยนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็น่าจะต้องเลือกให้เจ้านี่มันตายแล้วนะ ก็ไปเลย โกอิต้าบุ๋มอาจจะไม่ได้ เอ้ย โกอิต้าเสียเงินผมอาจจะไม่ได้โชว์เวลมากนะ คือก็ขอเล่นตามสถานการณ์ที่มันเล่นได้กันนะครับ ก็ทำการเคาน์เตอร์ก็ตามด้วย special move ไปเลยเด้อ ก็ฆ่ามันไม่ได้ตายนะ damage มันแรงจัดจ้านอยู่นะ โรเซ่ผมก็ทยอยสุ่มอยู่นะ ก็ขอให้ผมภาวนาได้กันนะครับ ได้มารีวิวให้ฟังอะนะ แล้วก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมเนี่ย นั่งแปลความสามารถตัวละครเก่าๆนะครับ ผมว่าทุกคนน่าอยากดูคลิป gameplay กันมากกว่านะ อาจจะเอาความสามารถมาเนี่ยที่แบบมานั่งแปลต้นคลิปให้ฟังเนี่ย มาแสกมาเฮ้ยมาแสกเฉย มาแทรก เออ มาแทรกระหว่างตอนเล่นให้เนาะทุกคนจะได้แบบว่าฟังไปก็รู้ความสามารถมันไปด้วยนะครับ โอ้โห ยิงกูทีเดียวกับตายเลยนะไอเวน แม่งโดน damage โคตรแรงเลยนะครับ แต่เขาเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ มันน่าจะรอดจากผมไม่ได้แล้วนะ เหลือแม่งติ่มนึง โอ้โห เหลือไว้ทำไมพันหนึ่งมันก็ยื้อชีวิตเหลือเกิน เลิกยื้อแล้ว แหม เสียเวลานะครับเนี่ย ในทีมถัดมาก็เหมือนเป็นทีมฟิวเจอร์นะ แล้วก็เอาเจ้าโกเบเนี่ยมาเป็น lead นะครับ เพื่อจะสามารถนำมันมาใช้ทีมฟิวเจอร์ได้นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวอธิบายไว้ตรงนี้ด้วยนะ อุ้ยเดี๋ยวไม่ได้หยิบโกเบมาเว้ย คือการที่เรา เล่นเป็น tag team ใช่ไหมครับ แล้วก็ leader เนี่ยเป็นตัวละครเดียวที่ไม่จำเป็นต้องมี tag ในทีมที่เราเล่นนะครับ อ่า มันทำให้ มันเป็นตัวละครที่เผื่อแบบคุณอยากเล่นไงตัวเดียวอย่างเงี้ยเอามาโดดอะแต่ว่ามันคนละทีมกันก็สามารถหยิบมาเล่นได้นะ อย่างนี้ผมก็โดนเขา cover change ไปก่อนเลยนะครับ อ่า แต่ว่าเราไม่ได้กดอะไรปัดหลบนะ เปลี่ยนตัวก่อนนะ ดูสถานการณ์ อื้อหือ โดนเต็มๆเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราชนะสี่อยู่ไม่น่าโดน damage แต่ว่าแรงเกินห้ามใจนะ cover change ไปเลยนะผม ผมรำคาญแบบว่าเดี๋ยวมันต่อ combo ได้เยอะนะ เพราะ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย แล้ว ด้วยความที่มันมี unique ด้วยนะครับผม ผมไม่อยากให้มัน unique เต็มนะ แล้วมันเต็มแล้วนะครับ unique มัน อ่า มา armor เข้าไปเลยนะ ในจังหวะนี้คือไม่รู้มันจะเอาไอ้นั่นมาหรือเปล่านะ โกฮังนะครับ แล้วเรามาจริงด้วยไง ถ้าผมยิงบาสนี่คือผมอาจจะโดนเขาล่อได้นะครับ เพราะงั้นรีบเปลี่ยนตัวกันเลย ไปดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ผมไม่มีหมัดในมือเราเลยนะ แปลงร่างก่อนแล้วกันจังหวะนี้ เฮ้ย เงยหน้าแล้วแปลงร่างนะครับ ไปต่อยแถบเอาไปก่อนนะ ไม่ชอบระยะประชิดเลย อ้าว แล้วเราก็ได้สิครับ สวยเลยแบบนี้ เมื่อกี้เหมือน combo จะหลุดแต่ก็ไม่หลุดนะฮะ นี่คือ อันนี้คือคุณสามารถเปรียบเทียบ damage ตัวละครใหม่ตัวละครเก่าได้นะ อันนี้คือตัวที่ผมเซ็งไคแล้วนะฮะ ส่วนนั้นคือตัวละครฟรีนั่นเองครับผม ซึ่งแม่งสามารถหาได้ง่ายๆนะ ไอตัวข้างล่างนี่คือนะฮะ เซ็งไคนะ เซ็งไคเจ็ดด้วยนะครับ ทุกคนก็ดูที่ความสามารถเอาแล้วกันนะครับ ว่ามันเก่งมากแค่ไหนดู damage ที่มันตีดิ ก็ฝั่งนู้นเขาน่าจะ buff เลือดมันมาด้วยนะครับผม อ่าผมก็รอสถานการณ์ก่อนนะ อ่ะเฮ้ยโดนเขา trap เลยนะครับ อ่าผมก็ทำการกดหมัดสวนไปเลยนะ โอ้โหแต่เหมือนผมจะยืนรอนานเกินไปหน่อยนะครับ อ่าเขาดอก combo ไง อ่าผมรอปัด อ่าโดนนี่ฮะ ก็ทำการต่อ combo ไปเรื่อยเลยนะครับผม แล้วเอาเจ้าโกฮังไงลงมาทันทีเลยนะ ขี้งก damage จริง combo หลุดด้วยนะครับผม ไม่เป็นไร เขาต่อเราไม่ได้นะ เราก็ trap ไล่เข้าไปนะครับ นะผมกดการ์ดเขียวเพื่อ buff การ์ดฟ้าของมันก่อนนะ คือเจ้าโกจิต้าตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ buff การ์ดฟ้าตอนที่เป็นซุป เอ้ย buff การ์ดเขียวอะใช้การ์ดเขียว buff การ์ดฟ้า โอ้ยงงไหมเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้กดการ์ดเขียวในตอนเป็นซุปเปอร์ไซย่าเนี่ย มันจะทำให้ damage เนี่ยเบาลงเยอะเลยนะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้การ์ดฟ้ามันนะครับ ให้ใช้การ์ดเขียวก่อนนะ มาทำการล่อ damage ไปเลยนะครับ คือถ้าผมก็จำไม่ได้นะว่าเราต้องกดการ์ดเขียวย้ำทุกครั้งหรือเปล่าที่ทำการจะใช้การ์ดฟ้ามันนะ แต่รู้สึกว่าไม่ต้องนะ แบบว่ากดครั้งเดียวแล้ว damage ก็จะแรงไปถาวรเลยนั่นเอง ใช้การ์ดเขียวปัดเข้าไปก่อนนะครับ อันแล้วก็ปัดหลบ อุ้ยปัดหลบไม่ทันปะโถ น่าจะติดแอนิเมชันอยู่นะ ผมนึกว่าจะหลบทันแล้วนะ แล้วถ้าคือผมหลบไม่ได้ตรงนี้ผมก็เตรียมตัวไปคุยกับรากมะม่วงได้เลยนะครับผม อื้อหือ ไปเลยนะฮะ เพราะว่าเจ้า Android สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยมันมี Endurance Nullify นะครับ ก็คือการยกเลิก Endurance นั่นเองนะฮะ ย้ำแม่งทุกคลิปเลยนะ ผมกลัวคนเราก็จะจำไม่ได้นะ เออไปนะฮะ รากมะม่วง สู่ดาวช้างเผือกเลยนะครับ การยิงแท็บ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 ยิงบาร์ไปเลยนะครับผม อ่า เขาไปต่อนะ ยิงบาร์ปะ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 ไปนะครับ งั้นเปลี่ยนตัวไลซิ่งไปเลยนะครับผม เผื่อมันเอาทั้งลง เอ้ยไม่ใช่ทั้งนี่ เผื่อมันเอาโกฮังลงมานะ มันมี Endurance นะครับ ต้องทำงานเตะไปเลยฮะ เตะไปที่ยอดหน้า โอ้โห แล้วกดเหมือนกันนะฮะ แหม เองก็ช่างใจเดียวข้าเหลือเกิน เฮ้ย โดน damage เต็มๆปัดหลบไม่ทันนะ มัวแต่ลังเลว่าจะหมัดหรือว่าจะปัดหลบนะครับ โอ้โห แล้วเขากดสเปน เอ้ย ไม่ใช่ อะไร เขาเรียกเมนนะครับ โอ้โห โง่นะจังหวะนี้ อ่า กระโดดก็แถบไล่ไปก่อนเลยนะครับ ตานี้ก็รู้สึกว่าจะตึงนิดนึงนะ เออ งัดทุกความสามารถนะ มันตึงเพราะว่าเราจะตายแล้วตัวหนึ่งนะครับ แย่มากเลย ก็ตรงนี้จังหวะวัดใจนะครับ คือผมไม่ต้องเลือกนะว่าจะเอาโกจิต้านั้นเนี่ยมาโดนหรือเปล่า คือโดนเนี่ยมันตายได้เลยนะ ผมเลยแบบเสี่ยงมากนะครับ เพราะยังมี ultimate อยู่เลยอ่ะ อ่า ผมต้องการรีบกดบาร์ก่อนเพื่อให้เขาเสียเกณฑ์หลบนะครับ จะได้เปลี่ยนตัวในจังหวะนี้ได้นั่นเอง damage มันก็เนี่ยถ้าในความมันตึง คือ damage มันไม่ได้หวือหวานะครับ ตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบห้า วินาทีแล้วอ่ะ ก็ทำการโจมตีเข้าไปเรื่อยๆเลยนะฮะ หยุด combo ของเราไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่า ผมก็ปัดข้างหนึ่งทีนะครับ เพื่อเรียกสติตัวเองนะครับ ดังนั้น อื้อหือ โดนสวารูโดแป๊บนึงครับ แม่งมีเยี่ยมด้วย นี่นะฮะ ความแรงก็คือแรงพอสมควรนะ มันไม่น่าเกลียดมากอะ ก็ใช้ได้เลยมั้ง ขนาด buff แล้วเนี่ยไอเวน ก็เออคือโดน damage ไปเลยนะครับ ผมก็ยืนตีเนียนเอาเกจหลบกลับมาใช้ได้นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ แถบไปเรื่อยๆนะ ให้เขาแบบว่าเริ่มสับสนว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับ แต่เขาน่าจะต้องกดการ์ดเข้ามานะ อ่า แล้วกดมาจริงนะ ผมทำการโจมตีต่อไปเลย แล้วตรงนี้คือผมก็มีหมัดเพราะว่าผมใส่หมัดให้หมดก่อนเลยนะครับ เรามีการ์ดเขียวด้วย เพราะงั้นล้างสีเราสามารถไลซิ่งไปได้เลยนะฮะ ทำให้มันเนี่ยโดน damage แบบว่าจุกๆเจียดๆไปเลยฮะ อือหือ แล้วเขาเปลี่ยนเป็นทั้งมานะ ผมก็เลือกการ์ดฟ้านะผม เพราะว่ามันแตกต่างแค่ใบเดียวอะ ก็เผื่อจะได้ของดีๆ โอ้โห แล้วกด คือเมื่อกี้มันมีหมัดกับบาสถูกไหม แล้วเขาก็กดหมัดมาด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมเลือกหมัดนี่เต็มตัวแบบว่าแพ้ได้เลยนะ ทั้งก็ตายไปนะครับผม ถือว่าตายนะครับ ไปอยู่กับดาวล่างมะม่วงนะครับ ก็ผมกดเมนก่อนนะ เพื่อเพิ่มเลือดแล้วก็ drop ไพ่ในมือเขาทุกใบนะ ทำการ tap นะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่มีไพ่ในมือนะครับ อ่า ก็รีบทำการยิงซ้ำไปนะครับ ยิงซ้ำไป กด โอ้โห คือเวลาเดินหมดซะก่อนนะ ผมอยากจะกดการ์ดเขียวคนนั้นถ้าเป็นไปได้ แต่ว่ามันไม่ทันนะครับ ไม่งั้นเราจะทำ damage ได้มากกว่านี้นะ มันจะเกือบตายเลยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรได้แค่นี้ก็เอาแค่นั้นนะ ก็รอปัดหลบนะฮะกดการ์ดเขียวก่อนเพื่อ regen หลบตัวเองขึ้นมาหน่อยนึงนะผม การ tap ไปก่อนนะเขาจะได้แบบว่าเสียเวลาให้เรามีเวลา regen หลบนะอืมเป็นไปตามการคำนวณเช่นเลยปีเตอร์ทำการโจมตีต่อไปเลยนะผมยิง blast ออกไปก่อนนะเรามี Nullify อยู่แล้วไม่หวั่นไหวอยู่แล้วนะครับ ก็ดูจาก damage ที่ผมทำได้เนี่ยน่าจะตายแน่นอนนะโกจิต้าตอนนั้นก็ปล่อยมันนอนแห้งในรากมะม่วงไปก่อนเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ทำการเล่นไปคำนวณคิดเลขเร็วไปนะครับว่าเอ้ยไม่กดเพราะว่าผมไม่มั่นใจนะทำการ special move ไปเลยนะครับผม ก็วิชาคุมองให้เรียนมาตอนประถมนะได้ใช้งานในตอนนี้นะถือเป็นเรื่องที่ดีนะผม special move สวนไปทีนะครับเออเออ ก็ มันมี endurance เราไม่มี Nullify นะครับผม ทำการยิงอู้ tap ไปก่อนนะแล้วเขาปัดนะผมอ่าเราก็ได้ damage ไปเลยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยิงตายไหมภาวนาให้โกยต้าเนี่ยมัน damage ถึงนะ ก็ยิงบาสไปเลยนะครับโอ้โห คือแม่งไม่ตายแน่การ์ดแม่งก็ไม่ขึ้นมือนะครับแม่งไม่มีการ draw speed เลยนะ อ่ารอเขาปัดข้างครับตาม damage เพิ่มไปเลยนะยิงบาสโอ้โห combo แล้วหลุดนะครับแต่ไม่ไรเราได้เกจหลบคืนมานะถือว่าเป็นเรื่องที่คุ้มค่านะโจมตีต่อเอาเกจหลบเขาออกไปเลยนะครับ โอ้โหดีนะที่ผมเนี่ยไม่ได้ change ตัวนะ เพราะผมกลัวเขาจะทำอะไรอย่างนั้นนั่นเองผมทำการล้างสีก่อนเลยนะ และประเด็นคือเขามี ultimate ในมือด้วยครับเป็นจังหวะวัดใจนะถ้าเกิดว่าผมพลาดอ่ะผมก็ตายนั่นเองนะครับอ่า ผมทำการหลอกเขาว่าจะโจมตีเขานะครับโอ้โหตรงนี้คือผมยื้อสุดๆไปเลยนะ อือหือยังไงฮะ ผมโดนโจมตีนะอุ้ยแล้วเขากด บาสเข้ามานะผมทำให้เราอยู่ดีเราเนี่ยสามารถใช้งานได้นะผมก็เอาไปแท็กเลยนะครับผมเกือบจะแพ้ซะแล้วอ่ะ อุ้ยตึงเหลือเกิน มันตึงเพราะเป็น สองสามเลยนะ ทีมถัดมาก็เป็นมูวี่อะว่าชัดเจนไม่ต้องบอกว่าไม่อนุญาตให้ขัดแย้งเลยนะครับก็เปิดด้วยเบจิโต้บ้างนะเพราะผมรู้สึกว่าโกอิต้าเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ทำอะไรนะเกิดมาเปิดเป็นตัวแรกอะ คือตัวละครที่ผมใช้เปิดเป็นตัวแรกเนี่ยผมมักจะเอามาใช้หลบแล้วก็เปิดจังหวะ combo สวยๆนะครับ อันนี้ก็ drop เอ้ยไม่ได้ drop combo โจมตีต่อไปเลยนะผมงงกับตัวเองกันนะฮะอ่ะเรามีผม drop แล้วนะครับโอ้โหแล้วเหมือนเขาจะไม่นี่นะผมทำการยืนนิ่งรอก่อนจังหวะหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโกอิต้าลงมาเลยนะเผื่อน้องปังเขาจะน้องปังลงมานะแปลงเหมือนซูเปอร์ไซย่าลีกิด้วยนะครับเฮ้ย ก็ตีต่อครับแล้วเขา cover change เสีย ของโกจิต้าบูไปหนึ่งอันแล้วนะอือหือผมเปลี่ยนโกจิต้าบูมารับนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยตรงนั้นมันบางนะแล้วก็เราจะ unique gauge ของโกจิต้าด้วยนั่นเองนะครับ จังหวะนี้ก็รอดูสถานการณ์นะหมัดเข้าไปแล้วเขาหมัดสวนกลับมานะเรามีบาสเนี่ยถึงกับสามใบเลยนั่นเองคือไม่ต้องกลัวน้องปังจังเขาเลยนะครับ ตรงนี้คือผมกลัวเจ้าโกจิต้าเขาเนี่ยมันจะทำการเพิ่ม unique gauge ให้ตัวเองเต็มได้นะก็เลยทำการกด Special Move แทนนะครับผม ให้มันเต็มหรือว่าเต็มก็เต็มทีเดียวจุกๆไปเลยนะฮะ อย่างน้อยมันน่าจะเสียเลือดเยอะมากๆเลย ตรงนี้ผมเนี่ยปัดบ่อยๆเพื่อให้ปังเนี่ยเขาจะล่าใจทำการกดแถบเข้ามานะแต่เหมือนเขาจะไม่แถบเข้ามานะครับน่าเสียดายมากเลยอ่าผมรอจังหวะที่เขาปาหินมานะจากนั้นก็ทำการใช้เคาน์เตอร์นะสวนกลับไปไลซิ่งยัดไปเลยนะอู้แล้วโกฮังบีดลงมานะครับผม คือมันเป็นเรื่องดีนะที่การที่โกฮังบีดมันลงมาเนี่ยถ้าเกิดว่าผมตีเขาชนะนั้นและชนะด้วยนะครับ อย่างน้อยโกฮังบีดเนี่ยมันเสีย endurance ไปแล้วนะทำให้โกฮังบีดเนี่ยมันจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปนั่นเอง โกฮังบีดหลังๆนี้ผมก็ไม่ได้หยิบมาเล่นเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้จะเอาไปเล่นทีมไหนดีอะตรงๆก็เอาแอบเบื่อด้วยนะ เดี๋ยวกล่าวว่าจะเอาโกฮังบีดเนี่ยมา re meta ให้ดูนะว่ามันยังเก่งอยู่หรือเปล่านะเผื่อคนยังอยากได้ในปัจจุบันอยู่นะครับ แต่เอาตรงเอาตรงๆผมก็รู้สึกว่ามันเก่งอยู่นะอ่ะการทำ damage เริ่มไปเลยนะครับผม drop combo หนึ่งทีนะแล้วเขาไม่นี่ด้วยอ่าผมทำการปัดขึ้นก่อนหนึ่งจังหวะนะครับ ก็ทำการ special move ไปเลยนะ ก็โป้งโป้ง damage ก็พอใช้ได้อยู่นะนี่ขนาดเราไม่ได้กดการ์ดเขียวนะครับโกจิต้าตัวใหม่ก็โดนไปแรงอยู่นะแต่ว่าเลือดเขาน้อยด้วยเลยนะครับส่วนหนึ่งอ่าผมก็รอเขตหลบของผมมันรีนะจะได้ใช้ให้คุ้มที่สุดนะครับ ทำการปัดเข้าไประยะประชิดนะฮะทำการกดปัดต่อไปเลยนะครับ ก็กดมาไปหนึ่งใบนะ คือตรงนี้ผมก็ต้องเลือกว่าจะเอาหมัดหรือบาสนะครับ คือตอนนี้เขารับทั้งสองใบเลยถ้าผมยิงบาสเนี่ยก็โดนเคาน์เตอร์ของโกจิต้านะถ้าเกิดว่ายิงกดหมัดเนี่ยก็ตามสภาพนี้เลยนะฮะโดนน้องปังเข้ามาคูเปอร์เชนนะครับผม ทำการยิงบาสไล่เข้าไปก่อนแล้วรีบ tap เลยนะเขาจะได้เปลี่ยนตัวละครนะอ่าผมรอจังหวะสวยๆนะครับ จากนั้นกดเปลี่ยนตัวก่อนนะกลัวแม่งไม่ได้เล่นนะครับผม เดี๋ยวเอามาโชว์แล้วไม่ยอมหยิบมาเล่นนะกดการ์ดเขียวเพิ่มพลังให้มันก่อนเลยนะครับมา The Beyond Strongest นะฮะเอ้ย กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดไปแล้วนะครับอ่าโอ้โหโดน damage เต็มๆไปเลยนะครับ เจ็บๆจุกๆไปเลยอ่ะเฮ้ออย่างน้อยเราก็ชนะสี่นะครับไม่เป็นไรยังไหวอยู่ ก็ตีเรามันตีเราได้ก็ตีไปเลยนะฮะให้เต็มที่เลยให้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับโอ้โหแม่ง Rising เลยนะผมก็ต้องปล่อยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้โกจิต้าตายนะระหว่างเบโต้โกจิต้าเนี่ยโกจิต้ามีโอกาสพลิกได้มากกว่าเยอะเลยอือหือแต่ผมไม่ต้องเสียใครเลยฮะจับปลาสองมือยังสบาย easy อยู่นะครับเออแถบตายไปเลยนะครับ อ่ะรอจังหวะปัดข้างก่อนนะอ่าเรานิ่งนิดนึงครับนิ่งกันดูสถานการณ์ก่อนนะ special move ไปเลยนะผมเดี๋ยวไม่หาว่า showcase ตัวละครนี้นะ ก็ไปเลยนะครับ ผมเคยถามเพื่อนอยู่นะว่าฝั่งนู้นมันมีตัวเดียวเนี่ยมันจะยิงให้มันกระจายทำไมไม่อัดฉีดทีเดียวเลยให้แม่งแรงๆเลยนะครับงงกันมันจะยิงเป็นฝนๆทำไมนะฮะ ก็ทีมถัดมาเป็นทีมไฮบริดนะเนาะ สู้กันที่หอคอยของพระเจ้าเองเฮ้ยการ drop combo ไปก่อนนะฮะแล้วเขาเอาเจ้าโกหังอนาคตมารับแทนโกหังบีนะครับ และดูสถานการณ์เขาเขาไม่น่าจะเปลี่ยนตัวนะเพราะงั้นผมก็ทำ damage ไปเลย อื้อหืออื้อหือโดนเตะหน้าไปเลยนะครับ แต่โกฮังบีดลงมาทำ damage นี่โคตรแรงนะ กดกูแค่สองสามใบตายแล้วนะครับ เออ ก็ทำการเอาโกจิต้าบูเนี่ยมาเก็บอยู่นี้เกตไปก่อนนะ จะได้เพิ่มพลังให้มันด้วยนะครับ อ่า ปัดหลบไปก่อน อ่า ปัดข้างโดนเลยฮะ จังหวะสวยๆแบบนี้ การโจมตีเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็สูตรจากคุ้มมองผม อือหือ แล้วสวยแล้วเขา cover change มาผมไม่มีหลบฮะ โดนนี่ฮะ เต็มๆนะฮะ เราได้รีเลือดนะครับผม แค่ยิงบาสมาก็รับมาเต็มๆเลยนะ ขอปัดทิ้งหน่อยนะจ๊ะ ตามด้วยการ์ดฟ้า full counter ไปเลยนะผม อืมอืม แล้วก็ต่อยไข่ทำหมันสดไปเลยนะครับ แท็บต่อด้วยนะฮะ อ่า เราแพ้สีซะแล้ว โอ้โห เนี่ยเหมือนผมเนี่ยคิดว่าเขาจะแท็บเข้ามานะ ทำให้เราพลาดไปเลย โอ้โห แล้วผม cover change จริงด้วยนะ เขาต้องการ drop combo นะครับ ก็ทำการเร่งพลังให้ได้สูงที่สุดเลยนะฮะ โดน damage รัวๆจังหวะนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเขา ultimate เนี่ยผมก็ต้องยอมสละโกจิต้าของผมไปเลยนะ อ่ะ ก็เปลี่ยนตัวไม่รู้จะตายไหมครับ ตายนั่นเองนะฮะ ก็ดีกว่าให้สองคนนั้นมันตายนะ คือโกจิต้าเนี่ยใน patch นี้มันมันแบกไม่ได้นะครับ มันไม่ค่อยมีความสามารถที่ควรจะมีเลย ทำการยิงบาสไปก่อนเลยนะครับ คาดว่าน่าจะเอาทางเอเอาโกฮังลงมานะครับ แล้วเป็นตามคาดเลยนะ ตรงนี้คือผมคำนวณแล้วนะครับว่าเนี่ยผม ultimate ไม่ตายนะ ตอนโกฮังอ่ะผมก็เลยไม่ได้กดนะ มากดในจังหวะของปังแทนนะครับ อย่างน้อยก็ทำ damage ให้ปังเนี่ยมันเจ็บๆจุกๆไปก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดเราด้วยนะครับ จะได้มาสามารถเก็บ unique gauge ใหม่ได้ด้วย ก็ทำการเข้าไปหาปังแล้วก็ trap ปังก่อนเลยนะ จะได้โดน damage แรงๆหน่อยครับ เพิ่มมาแสนสองแสนก็ยังดี ก็ถ้าปัง trap เข้ามาผมก็จะหมัดสวนนะ เราดูสถานการณ์ก่อนนะครับ อ่าแล้วมาจริงด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ต้องเลือกว่าจะ drop combo หรือเปล่า drop combo นะครับผม และโกฮังบีดลงมาจริงๆด้วยนะ กดการ์ดเขียวล้างสีไปก่อนเลยนะครับ และการ cover change ด้วย มาตรงนี้คือเขาต้องเลือกนะว่าจะเปลี่ยนตัวไหนมาลงมาตายนะครับ ผมก็ Rising ไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวล้างสีจะหายไปก่อนนะครับ อ่า ผมคาดแล้วเขาต้องโกฮังตัวนี้ลงมานั่นเอง แล้วผมก็กลัวอย่างที่บอกว่าว่าเราแพ้สีเนี่ย damage อาจจะไม่ถึงได้อะไรอย่างนี้ ก็ได้เขามาหนึ่งตัวแล้วนะครับ ถือว่า สองสอง เท่ากันแล้วนะ แต่ว่าภาษีผมเนี่ยจะเสียเยอะกว่านั่นเองนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีทั้ง ultimate โกจิต้าแล้วก็ไม่มี Rising แล้วด้วยนะครับ อ่าเขากดหมัดเข้ามาผมรอเขาปัดข้างนะครับ อ่า ได้จังหวะสวนสิครับเราจังหวะนี้ เรายังมีการ cover change อยู่ด้วยนะครับ เพราะงั้นผมก็ทำการโจมตีไปเรื่อยก่อนเลยนะ กดการ์ดเขียวกัน cover change เพิ่มไปอีกนะครับผม เป็นไงล่ะความโหดของโกจิต้านะ คือมันยังไม่ตก meta จริงนะแม่งเก่งชิบเป่งเลยนะครับ อ่า โจมตีต่อไปเรื่อยนะ ระหว่างฮังบีกับปังก็ต้องเลือกแล้วนะครับ ว่าจะเอาไหน คือถ้าเกิดเขาเก็บฮังบีไว้ก็ยังได้นะ เขายังมี endurance อยู่นะครับ แต่เหมือนนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกว่าเขาน่าจะเก็บไว้พลิกสถานการณ์นะ แต่ว่าเจ้าเบโต้เราเนี่ย อื้อหือ รอจังหวะนิ่งๆแล้วปัดหลบนะครับผม เบโต้ผมเนี่ยยังมี main อยู่นะ อ้าว เท่ากับว่า endurance ของพี่เนี่ยไม่มีผลกับผมเลยจ้า อะไรชักปลั๊กไปเลยนะ เหมือนรู้อนาคตนั่นเองนะครับ อื้อหือ ทีมถัดมาก็มูวี่อีกแล้วนะฮะ มูวี่แม่งตลอดเลยนะครับ มีแต่มูวี่ มูวี่ มูวี่นั่นเอง ก็มานะฮะ เขาได้เปิดเป็นทางเขาไปนะ ผมไม่อยากเปิดอย่างนี้แม่งเสียเวลานะครับ อ่า แท็บไปก่อนนะ อย่ามามองหน้านะ ไม่ชอบนะ อย่ามองตาได้ไหม มันเธอไม่แคร์นะ ปัดหลบไปก่อนเลยนะครับผม ได้เพิ่มพลังแบบรีกิเราขึ้นมา สามสิบ นะ drop combo ฮะ เฮ้ย โดนเต็มๆไปเลยนะครับ เขาทำการกดการ cover change มานะ ผมก็เอาโคจิต้าเนี่ยลงมารับเลยนะครับ เพราะว่าจะได้เพิ่ม unique gauge ของเราให้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ไม่สูญเสียเลือด โอ้โห แล้วเขาหัวหมอมากเลยนะครับ เขาทำเหมือนที่ผมบอกนะว่าถ้าเกิดว่าเอาให้มันเจ็บต้องเอาให้เจ็บให้สุดไปเลยนะครับ มันเจ็บนิดหน่อยมันได้เลือดเพิ่มนะ อืม ตรงนี้ผมก็มีการ cover change อยู่ด้วยนะ เพราะงั้นไม่หวั่นไหวอยู่แล้ว โจมตีต่อไปเลยนะครับผม โจมตีต่อไปเลยนะครับผม เตะแม่งไปเรื่อยนะครับ เตะไปเรื่อย อืม เนี่ยนะ ความสุนทรีของโกจิต้านะคือการเตะเด็กเนี่ยนะครับ อือนี่ แท็บไปก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าปังมันใช้ไม่กี่ครั้งแล้วนะ อ่า เรา blast armor เข้าไปเลยไง ก็ความเข้มปัสนะ น่าจะหมดแล้วนะครับ ให้ผมคิดเนี่ย อ่า ปัดหลบได้นะครับผม กัน cover change ด้วยทำ damage ต่อยาวๆไปเลยนะฮะ ไวซิ่งไปเลยนะผมให้ปังเนี่ยมันตายไปเลยนะ เขาจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนตัวอื่นมาโดนนะครับ อย่างน้อยผมได้ปังเนี่ยปังมันน่ารำคาญระดับหนึ่งนะ ก็เอาไปเลยนะครับ ก็ตายไปหนึ่งตัวแล้วนะฮะ ขนาดโกจิต้าเรายังไม่ได้แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าเลยนะครับผม อื้อหือ เนี่ยท่ายิงโดนนิดนึงนะครับ โดนแม่งอยู่สองเม็ดยิงไปร้อยเลยนะครับ อื้อหือไป เบโตยิงนะฮะ ท่าตัดหางบุงนะ ต่อยต่อยต่อยนะ ท่าต่อยรังไข่โบลิ่ง อื้อหือ ปังก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราดูสถานการณ์นะ อื้อหือ คือผมก็รอให้เขาเนี่ยใช้มาเลยนะ ผมทำการยูสยูสนิกไปเลยนะครับผม อ่า ใช้ special move ของเราไปเลยนะครับ แล้วเขาก็เต็มด้วยนะ รีเลือดมาโคตรเยอะเลยนะครับ แท็บไปก่อนเลยนะ จังหวะนี้กดบาร์ได้กดเลยนะ อื้อหือ คือผมเนี่ยเดี๋ยวเอาโกจิต้าเนี่ยมันโดน damage ดีกว่าที่ผมคิดไว้นะครับ เพราะเราชนะสี่ด้วย แต่เหมือนโดน damage มันก็อุ๊ยยังเจ็บพอสมควรอยู่เลยนะ และโกฮังบีดลงมาถีบหน้าเลยนะครับ เออ รอว่าเขาจะแท็บเข้ามาหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าแท็บเข้ามาเนี่ยผมก็จะได้ทำการใช้ unique ของผมนะครับ อ่า แต่ไม่ได้แท็บเข้ามา damage ที่เราทำกับเขาก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ เอาเจ้าโกจิต้าตัวนี้มาเล่นบ้างนะ เดี๋ยวไม่จะไม่ได้โชว์นะความสามารถมันเนี่ย ที่จริงเอาไปเอเบโต้เนี่ยทำ damage เมื่อกี้น่าจะดูดีกว่านะครับ ไหนจะเรื่องการดอวิสปีกนะ โอ้โห แล้วจังหวะเมื่อกี้เนี่ยมันมีความแอบ ping ทุกคนเห็นไหมว่าหน้ามันเลื่อนไปด้านข้างนะ ทำให้เราเห็นจังหวะที่โกจิต้ามันพุ่งมาพอดีนะ ถือว่าเป็นช็อตแรที่หายากพอสมควรนะ รู้สึกมันสวยดีนั่นเองครับ อ่า step นี้ใช้ได้กับทุกคนเลยนะที่ผมสังเกตอ่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนไปด้านหน้าเนี่ย เขาจะคิดว่าคุณทำการกดแท็บกดหมัดหรือกดอะไรก็ตามนะ นี่ไม่กักความรู้นะ เอาไปใช้ได้นะครับผม อ่า จังหวะนี้เขา cover change ลงมานะ ผมก็มี ultimate ในมือด้วยทำการกดไปเลยนะผม อือหือ แล้วรู้ว่าอนาคตไงว่าจะตายหรือเปล่า ก็จบแล้วนะสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะผมถือว่าเหนื่อยยากมากเลยที่เอาโกจิต้ามาเล่นเนี่ย เจอโปรโคตรเยอะเลยนะครับ แต่ว่าไม่ให้ตัดมาลงนะ ก็อย่าลืมกดติดตามมาให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย